ภายในวัดแห่งหนึ่งที่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านมากนักได้มีธรรมเนียมปฏิบัติกันมาอย่างช้านานซึ่งธรรมเนียมนี้ก็คือการพาพระบวชใหม่ออกเดินธุดงค์เพื่อค้นหาความสงบและขัดเกลากิเลสในจิตใจ ในครานี้ได้มีพระบวชใหม่ด้วยกัน3รูปมีฆราวาสผู้ฝักใฝ่ในธรรม1คนและพระอาจารย์ใหญ่เป็นผู้ออกนำธุดงค์ ในค่ำคืนภายในวัดก่อนที่จะถึงวันพาพระบวชใหม่ออกเดินธุดงค์พระอาจารย์ใหญ่ก็ได้เข้าสมาธิเหมือนดังเช่นปกติแต่ในขณะที่จิตของท่าน กำลังรวมอยู่นั้น ก็ได้เกิดนิมิตขึ้นมา ฉายเป็นภาพความสว่างอยู่กลางใจเหมือนดังกับว่ากำลังนั่งดูหนังเรื่องหนึ่งอยู่ ภาพนั้นแสดงให้เห็นถึงพระสมหมายที่กำลังเดินธุดงค์อยู่หลังท้ายแต่แล้วจู่ๆก็เกิดมีวัวแดงตัวหนึ่งถูกเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ไล่ล่าอยู่ทำให้วัวแดงตัวนั้นวิ่งหนีตายอย่างไม่คิดชีวิตและด้วยบุพกรรมที่พระสมหมาย ได้เคยกระทำกับวัวแดงมาก่อนเมื่อครั้งในอดีตชาติทำให้วัวแดงตัวนั้น พุ่งเข้ามาทางพระสมหมาย อย่างไม่ได้ตั้งใจ ทันใดนั้น วัวแดงก็วิ่งชนพระสมหมายเข้าอย่างจังจนพระสมหมายกระเด็นล้มลงไปเพราะแรงชน มรณภาพอยู่ณตรงนั้น แล้วภาพในจิตของพระอาจารย์ใหญ่ ก็ได้ฉายต่อไปว่าเมื่อโยมแม่ของพระสมหมายที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ก่อนแล้ว ทราบข่าวการมรณภาพของพระสมหมาย ก็ยิ่งอาการทรุดหนักลงจนกระทั่งตรอมใจตายในที่สุด เมื่อพระอาจารย์ใหญ่เห็นดังนั้นแล้วก็เล็งเห็นว่า กรรมอันนี้ตนไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้อย่างแน่นอน จึงได้แต่เพียงบอกพระสมหมายว่าให้ไปกราบลาโยมแม่ก่อนที่จะออกเดินธุดงค์ในครั้งนี้ สมหมายก่อนที่จะออกธุดงค์ท่านก็ไปกราบลาโยมแม่ท่านก่อนเถอะนะ พระสมหมายได้ยินดังนั้นก็รู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะถามใดๆกับพระอาจารย์ใหญ่ประกอบกับโยมแม่ก็อยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆนี้จึงทำตามที่พระอาจารย์ใหญ่บอกอย่างเคร่งครัด แล้วก็ถึงวันที่จะออกเดินธุดงค์กัน นำโดยพระอาจารย์ใหญ่ตามมาด้วยพระกายพระอุดมพระสมหมาย และฆราวาสน้อย เอาละพวกท่านพร้อมกันแล้วนะ อุดมสมหมายกายพวกท่านเป็นคนบ้านนี้ยังไงก็ช่วยอาจารย์แนะนำโยมน้อยที่มาจากต่างถิ่นด้วยล่ะ ส่วนโยมน้อยถ้าผ่านธุดงค์ครั้งนี้ไปถึงจะบวชได้ ถือเป็นการทดสอบของอาตมาก็แล้วกันนะ ได้ครับพระอาจารย์ เมื่อทั้งหมดได้เข้ามาถึงป่าก็พบกับสภาพป่าที่รกทึบจนแทบมองไม่เห็นทางเดิน เนื่องจากป่าแห่งนี้เพิ่งจะผ่านหน้าฝนมาได้ไม่นานทำให้คณะธุดงค์เกิดความหดหู่ขึ้นมาในจิตใจโดยไม่รู้ตัวเพราะไม่ได้เป็นเหมือนดังที่ตนคิดเอาไว้ แต่พระอาจารย์ใหญ่กลับเดินลุยเข้าไปด้วยใจอันสงบไม่มีความลังเลในใจเลยแม้แต่น้อย แต่ทันใดนั้นเองโยมน้อยก็ได้นั่งลงแล้วก็ท่องมนต์คาถาบางอย่างจนกระทั่งป่าที่รกทึบด้านหน้าเกิดแสงสว่างขึ้นมา แล้วเมื่อแสงสว่างนั้นหายไปป่าที่เคยรกทึบก็กลับแหวกออกจนเห็นทางเดินเข้าไปที่ด้านใน สร้างความอัศจรรย์ให้กับบรรดาพระบวชใหม่ทุกรูป โอ้โห โยมน้อยมีวิชาเปิดป่าด้วยไม่ธรรมดาจริงๆโยมน้อยกระยิมยิ้มย่องในอิทธิฤทธิ์ของตนแต่ในขณะที่ทั้งหมดกำลังจะเดินตามพระอาจารย์ใหญ่เข้าไปนั้น จู่ๆป่าที่ถูกแหวกออกก็กลับมาอยู่ในสภาพรกทึบเช่นเดิมสร้างความงงงวยให้กับฆราวาสน้อยและพระใหม่ทั้งสามรูป นี่มันอะไรกันปกติวิชาข้าไม่เคยเสื่อมแบบนี้ แล้วก็มีเสียงของพระอาจารย์ใหญ่ดังก้องออกมาจากป่าด้านหน้าว่า หากพวกท่านยังกลัวความลำบากในการเดินธุดงค์ เมื่อเจอกับกิเลสตัณหาท่านจะสามารถผ่านไปได้อย่างไร หากไม่เรียนรู้ที่จะทุกข์ก็ไม่อาจหาความสุขที่แท้จริงได้หรอก เมื่อคณะธุดงค์ได้ฟังก็น่าเสียกันไปเพราะเผลอปล่อยใจให้ราคะความอยากสบายเข้าครอบงำจิตโดยไม่รู้ตัวยิ่งตัวโยมน้อยผู้ใช้วิชาเองด้วยแล้วก็ยิ่งรู้สึกละอายใจจนไม่กล้าใช้วิชาอาคมใดๆอีกเพราะก่อนออกเดินธุดงค์พระอาจารย์ใหญ่ก็ได้กำชับกับตนว่าต้องผ่านการธุดงค์ครั้งนี้ก่อนถึงจะสามารถบวชได้จึงรู้สึกกังวลมากกว่าใคร แล้วพระอาจารย์ใหญ่ก็พาคณะธุดงค์เดินเข้าป่าลึกเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดที่พระอาจารย์เคยนิมิตเห็นพระสมหมายถูกวัวแดงขวิดจนมรณภาพ พระอาจารย์ใหญ่จึงหยุดอยู่ตรงนั้น ตัดสินใจที่จะฝืนกฎแห่งกรรมเพื่อช่วยพระสมหมายให้ได้ ท่านจึงรีบสำรวมจิตเข้าสมถญาณเตรียมแสดงฤทธิ์แต่แล้วจู่ๆจิตของท่านก็ไม่สามารถรวมเข้าเป็นสมาธิได้ไม่ว่าจะพยายามอย่างไรจนสุดท้ายท่านก็เข้าใจว่า แม้ว่าตนจะมีฤทธิ์เพียงใด ก็ไม่อาจอยู่เหนือกฎแห่งกรรมไปได้ ทันใดนั้นผืนป่าก็สั่นสะเทือนพร้อมกับได้ยินเสียงต้นไม้ถูกแหวกออกบวกกับเสียงวิ่งของสัตว์สี่เท้าควบเข้ามาด้วยความรวดเร็ว โดยสภาพป่าที่รกทึบทำให้ไม่อาจมองเห็นได้ว่าเป็นสัตว์ประเภทใด แต่ทันใดนั้นพุ่มไม้ใกล้ๆก็ถูกแหวกออกพร้อมกับวัวแดงตัวใหญ่เกือบตันวิ่งพุ่งเข้ามาทางพระสมหมาย แต่แล้วจู่ๆเสือโคร่งลายพาดกรก็กระโจนออกมาขวางทางเอาไว้พร้อมกับเข้าไปขย้ำวัวแดงตัวนั้นในทันที แม้ว่าวัวแดงจะตัวใหญ่แต่ด้วยแรงของกรงเล็บและเขี้ยวของนักล่าก็ทรงพลังด้วยเช่นเดียวกันจึงทำให้วัวแดงล้มลงสิ้นสภาพกลายเป็นอาหารของเสืออยู่ณตรงนั้น ต่อหน้าต่อตาพระสมหมายและคณะธุดงค์ แล้วทั้งหมดก็รีบเดินทางออกไปจากจุดนี้จนไปเจอที่ปักกลดแห่งหนึ่งที่มีลำธารน้ำเย็นไหลผ่านคณะธุดงค์เลยนั่งสนทนากันถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น นึกถึงแล้วก็ยังเสียวสันหลังไม่หาย อีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้น ท่านสมหมายก็คงมรณภาพไปแล้ว ใช่แล้วท่านความตายมาได้ทุกเมื่อจริงๆ พระอาจารย์ใหญ่ที่กำลังนั่งเข้าฌานอยู่ก็ระลึกถึงนิมิตของตนว่าเป็นเพราะเหตุใดพระสมหมายถึงได้รอดชีวิตมาได้ แล้วภาพนิมิตก็ฉายขึ้นมาในจิตของท่านอีกครั้ง ภาพนั้นเป็นภาพของพระสมหมายที่กำลังเดินทางไปหามารดาของตนตามที่พระอาจารย์ใหญ่บอก แต่ในระหว่างทางพระสมหมายก็ได้พบกับแอ่งน้ำอยู่แอ่งหนึ่ง ที่กำลังจะแห้งขอดแต่ทว่าภายในแอ่งน้ำนั้นกลับมีปลานอนเกลือกกลิ้งดินโคลนรอความตายอยู่พระสมหมายเห็นแล้วก็อดที่จะสงสารไม่ได้จึงได้ตัดสินใจช่วยปลาตัวนั้นเอาไว้แล้วนำไปปล่อยยังลำธารใกล้ๆแทน เมื่อปลาได้น้ำใหม่ก็กระโดดดีใจก่อนที่จะว่ายน้ำหายไป แล้วพระสมหมายก็ได้เดินทางไปพบกับโยมแม่ต่อไป จากนั้นพระอาจารย์ใหญ่ก็ถอนจิตออกมาพร้อมกับหันไปยิ้มให้กับพระสมหมายด้วยความเมตตา แล้วท่านก็พูดขึ้นมาคนเดียวลอยๆกับตัวเองว่า ด้วยกุศลจิตที่คิดช่วยชีวิตผู้อื่นโดยที่ไม่ได้หวังผลใดๆนับเป็นมหากุศลอย่างยิ่งด้วยอานิสงส์นี้ เหมือนกับเป็นการต่อชีวิตให้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว เรื่องของเวรกรรม ช่างลึกซึ้งยิ่งนัก ในขณะที่คณะธุดงค์กำลังนั่งสมาธิปักกลดกันอยู่ข้างลำธารนั้นจู่ๆก็ปรากฏหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นมา ท่าทางละล่ำละลักเหมือนจะข้ามลำน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ก็มีท่าทีกล้าๆกลัวๆเพราะน้ำในลำธารนั้นค่อนข้างลึกและไหลแรงจากนั้นก็มีเสียงตะโกนออกมาจากทางโยมน้อยว่า น้องสาวถ้ากลัวก็ต้องรอให้น้ำลดลงก่อน คงจะเป็นตอนค่ำๆโน่นแหละ หญิงสาวแสดงสีหน้าเศร้าใจแต่ทันใดนั้นพระกายก็เดินออกมาจากกลดแล้วก็บอกให้หญิงสาวคนนั้นขึ้นขี่หลังของตน ตนจะพาไปส่งยังฝั่งตรงข้ามให้หญิงสาวลังเลเล็กน้อยแต่ก็ขึ้นขี่หลังพระกายไป เมื่อไปถึงอีกฝั่งแล้วหญิงสาวก็รีบลงจากหลังพระกายเธอขอบคุณเป็นการใหญ่ก่อนที่จะเดินทางต่อไป จากนั้นพระกายก็กลับเข้ามานั่งสมาธิในกลดของตนเองต่อ จากเหตุการณ์นี้ได้สร้างความตะขิดตะขวงใจให้กับคณะธุดงค์ไม่น้อย จนกระทั่งพระอุดมที่อดล้นทนไม่ไหวได้เอ่ยออกไปว่า ท่านกาย เราถือสมณเพศท่านไม่สมควรไปแตะต้องอิสตรีนะ ใช่ข้าก็เห็นด้วย นี่ขนาดอยู่ต่อหน้าพระอาจารย์ใหญ่นะ ท่านยังกล้ากระทำ พระกายยังคงนั่งนิ่งหลับตาอยู่ในสมาธิพร้อมกับเอ่ยออกมาว่า ผมได้วางผู้หญิงคนนั้นไว้ที่อีกฝั่งหนึ่งของลำธารนานแล้ว ทำไมพวกท่านยังถือนางไว้อยู่เล่า เมื่อคณะธุดงค์ได้ยินดังนั้นก็อึ้งไปในทันทีเพราะว่าเป็นความจริงดังที่พระกายบอกพวกตนนั้นต่างหากที่เป็นคนแบกหญิงสาวเอาไว้ในใจจนไม่สามารถปล่อยวางเธอลงได้แล้วพระอาจารย์ใหญ่ก็พูดเสริมขึ้นมาอีกว่า สิ่งที่พระกายทำนั้นท่านกระทำด้วยดวงจิตที่ปราศจากอกุศล และท่านก็ได้ปล่อยวางจิตได้อย่างสมบูรณ์ ไม่มีที่ให้กามราคะใดๆเกิดขึ้นได้เลย นับว่าการออกธุดงค์ของพระกายในครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวแล้ว แล้วในคืนสุดท้ายของการธุดงค์ก็มาถึง ฆราวาสน้อยที่ร่วมกับคณะธุดงค์ที่ตั้งใจปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก็รู้สึกปิติใจเป็นอย่างยิ่ง ที่การธุดงค์เพื่อทดสอบตนเองในครั้งนี้กำลังจะผ่านพ้นไปด้วยดีเมื่อไปถึงวัดแล้วตนเอง จะได้บรรพชาเป็นพระภิกษุสงฆ์ดังที่ตั้งใจเอาไว้ แต่แล้วจู่ๆร่างกายของฆราวาสน้อยก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป โยมน้อย ไม่ใช่คน พระอุดมที่เห็นเป็นรูปแรกก็อุทานออกมาจากนั้นพระรูปอื่นๆก็หันมามองด้วยความตกใจเช่นเดียวกันเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ส่วนพระอาจารย์ใหญ่กลับแสดงสีหน้าความสงบและความเข้าใจออกมาแล้วกับว่าท่านเองนั้นทราบดีอยู่ก่อนแล้ว ใช่แล้วล่ะ โยมน้อยที่พวกท่านรู้จักไม่ใช่คนจริงๆ แต่ถึงแม้เขาจะเป็นพญานาคแต่จิตใจของเขาเปี่ยมไปด้วยความบริสุทธิ์ และความปรารถนาที่จะบรรลุธรรม เราควรยอมรับเขาและสอนธรรมให้เขาเช่นเดียวกับคนอื่นๆ แต่พระอาจารย์ครับ ผู้ที่จะสามารถบวชได้ต้องเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เท่านั้นนี่ครับ อุดม ท่านเข้าใจได้ถูกต้องแล้วละ ในทางข้อวัดปฏิบัติต่างๆ โยมน้อยนั้นไม่สามารถบวชได้จริงๆ เมื่อพระอาจารย์ใหญ่พูดดังนั้น ก็ทำให้พญานาคน้อยแสดงสีหน้าเศร้าใจในทันที เพราะตนเองนั้นศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง และเตรียมพร้อมจะกลายร่างเป็นงูใหญ่ เพื่อกลับเข้าไปยังเมืองบาดาลที่ตนจากมา แต่แล้วพระอาจารย์ใหญ่ก็ยิ้มออกมาอย่างมีเมตตา แล้วก็กล่าวกับพญานาคน้อยต่อไปว่า แม้โยมจะไม่สามารถบวชกายได้ แต่ก็ยังสามารถบวชใจได้อยู่นะ ถือศีลปฏิบัติธรรมได้ตามปกติ เพียงแต่ไม่สามารถครองสมณเพศได้ก็เท่านั้นเอง ที่ผ่านมาโยมก็แสดงให้เห็นว่าทำได้ดีมากแล้ว อย่างไรเสียอาตมาก็ถือว่าโยมน้อยนั้นไม่แตกต่างอะไรกับพระธุดงค์ทั้งสามรูปนั้นเลย พญานาคน้อยรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของพระอาจารย์ใหญ่และคณะธุดงค์ที่ไม่ได้คิดรังเกียจหรือขับไล่ตน เขาตัดสินใจที่จะปฏิบัติธรรมต่อไปอย่างเต็มที่ แม้ว่าตนเองจะทราบดีว่าไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ก็ปรารถนาตัวเองว่าจะขอถืออุโบสถศีล ปกป้องพระพุทธศาสนาต่อไป ตราบสิ้นอายุขัยของตน และขออธิษฐานจิตว่าในชาติภพต่อๆไป ขอให้ตนเองนั้นได้เกิดเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะสามารถเข้าถึงธรรม ดังที่พระตถาคตได้เคยแสดงเอาไว้อย่างดีแล้ว นั่นเอง